สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับอาจารย์จักร อืม อ๋อ อาจารย์จักรครับ มาเคลียร์ลิงนะครับพื้นที่ ก็จะทำการถมนะครับตรงนี้ นี่ให้จานเขามา เอาไม้เอาอะไรออกก่อน อันนี้ก็เจอ เหงือกหักไปแล้วหนึ่งซีก ดินเริ่มแข็งครับ ต้นนี้ก็จะเอาลง อันนี้ก็เอาลงมา นี่ต้นตาลไปแล้วสอง ยังเหลือต้นตาลอีก สี่ สี่ต้นห้าต้นนะครับ เอาออกเสร็จก็เราก็จะถมที่นะครับตรงนี้จะถม เดี๋ยวเราเดินดูไปทางโน้นก่อน โอ้ต้นมะขามใหญ่มาก เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเปลี่ยนฟัน แล้วก็เหงือกที่หัก ตัวหนึ่งก็ สั่งมาแล้วครับจากอนุศาสตร์ บุรีรัมย์ครับ ไปรอรับอยู่ที่บขสนะครับ อะไรเราไม่ต้องวิ่งไปครับหมดน้ำมัน โทรไปสั่งแล้วก็ให้ป๋า ส่งมาทางรถ ประจำทางครับ ว้าว้า ว้า เออ เออ <laughs>
ไม่อุบ้าคือยา
เออ
เออบัดไม่หมด
เออ ไอ ยืนดีๆแล้วเนี่ยไม่ไม่ขุดให้มันดีก่อน โน่นกุดกุดเลยครับนั่น ฟันหัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ดิ่งได้อ่ะ เออ เอารากออก ไม้เอาออกเลยครับ เนี่ยหักไปเลยดิ หักไปซีกหนึ่ง ประสบการณ์โชคโชนนะครับ เจ้านี้ วันนี้เล่นของสูงครับอาจารย์จัง นู่นต้นตาลครับต้นตาล ต้นตาลห้าต้นหกต้นนี่เอาล้มหมดเลยนะครับนี่ ประมาณครึ่งวันเสร็จนะครับตรงนี้ นี่แก้ว นี่ใช้เจ้าโปรเฟียนะครับคนย้าย ส่วนสิบสองล้อเราพรุ่งนี้ก็ออกงานครับ สิบสองล้อเอา ย้ายบ้านนะครับย้ายบ้านไปปราจีนบุรี นี่พรุ่งนี้ออกงานแล้วครับสิบสองล้อ อาวุธครบมือครับสำหรับสิบสองล้อเรา มีเฮียบ ส่วนไมโครเราสองตัวก็ออกงานทุกตัว นะครับทุกวัน นี่เครื่องจักรเราทุกตัวนะครับ ก็ถือว่า ยังไม่สะดุดนะครับก็ยังมีงานทำกัน ทุกวันอยู่ นี่แจ๋วครับ ปีนี้ได้ ลูกน้องที่ มีฝีมือ แล้วก็ เป็นระเบียบเรียบร้อย หน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับนี่ แยกแยะกัน ให้อยู่สองทีมนะครับสองทีม โอ้เจ๋ว มันน่าจะขุดไม่ยากนะครับต้นตาลนี่เพราะว่า มันเป็นร่องน้ำเก่าอยู่แล้ว เนี่ยมันเป็นร่องน้ำ เราขุด หน่อยๆก็ผลักล้มเลย ก็ดูว่าจานเขาจะ ใช้สูตรไหนของเขา แต่นี้ก็ให้มอบหมายนะครับ ให้ทำหน้าที่อยู่กับเจ้ามักไฟนะครับมักไฟร้อย โอ้โห ต้นไหนนู่นนะ ได้ เอ้ยจักจัก ต้นหายากครับจัก อ่าเดิมกาลุนเลยฮัลโหลนะอยู่ตัวดำเลย เดิมกาล
Bạn trong mà ơi ngoài rồi lớp nó luôn con là bề mà
นี่
bạn
ได้นัว
cũng bê trong mà bạn trong lớp nó luôn con.
อืม เอาคลิปนี้ให้อยู่ดูกับอาจารย์จักรนะครับ เดี๋ยว เรา โอ้ฝุ่นตลบเลย เอาบายบายครับ